สวัสดีครับผม ผมเป็นพี่น้องครับผม มื้อนี้นะครับผมมาใส่เบ็ดครับ พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับใส่เบ็ดบ้านทุ่งนาบ้านเฮาครับผม อีสานบ้านเฮาครับ ลอกคงลอกคลองครับผมใส่ลอกคลองครับ ปกติก็ใส่เสร็จแล้วครับผมแต่ว่าห้องท่านได้รีวิวครับผมนะครับสภาพนะครับสภาพ บรรยากาศนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาครับผมหม่องใส่เบ็ดแล้วครับนี่ครับ แต่ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เรียบร้อยแล้วเป็นบางขั้นนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับผม มาครับตามมาครับผม นะครับผม เหลืออยู่ประมาณสามสี่หลังครับผม ก็คือให้น้องนะครับเป็น อัดคลิปวิดีโอไปให้ครับผม มาเบิ่งมาชมครับนี่คลองนะครับผม บรรยากาศตรงนี้นะครับผมที่ใส่กำลังใส่อยู่นี่ก็คือเป็นคลองครับผมแต่หญ้ารกหลายครับ ครับยังพันนี่มีไผมาใส่อยู่ครับน้ำกำลังขึ้นกับฝนตกสองสามมื้อครับผมน้ำมาครับ คลองหญ้าเต็มเลยครับผม ครับผมก็เลย หาใส่เบ็ดดีกว่าครับผม ใส่เบ็ดนะครับให้พี่น้องเบิ่งครับครับเดี๋ยวยามมื้อแลงครับค่อยไปย่ำครับผมตอนนี้คือใส่ช่วงสามโมงสี่โมงครับแลงครับ มาครับผมจวดๆนำกันครับพี่น้อง ครับผม หมุนเข้าไปครับผมหญ้าหลายครับ มันนี้ยังพันได้มีคลองมีหยังไผใส่อยู่ครับผมยังสดๆใหม่ๆเลยครับผม ว่าสิมีโตบ่ครับสิติดบ่นะครับ ลองมาใส่เบิ่งครับผม เอาขี้กระเดือนนะครับเหยื่อขี้กระเดือนครับ จวดครับผม ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับผมใกล้สิแล้วแล้ว นี่ก็รอคลองครับผมสลับกันครับทุ่งนาน้ำคลองน้ำครับผม เบ็ดประมาณ สิบยี่สิบหลังนะครับใส่ประมาณนี้ครับ เบ็ดบ่หลายครับ มันชันแน่ครับผมแถวคลองครับผม เวลาลงอ่ะมันสิชันแน่นะครับ เวลาเขาลงไปใส่ก็สิลำบากแน่หน่อยครับผม ก็ต้องระมัดระวังตัวเจ้าของครับผม ตามมาครับผม ใกล้สิแล้วแล้วครับ พาพี่น้องพี่น้องครับชมบรรยากาศครับผมตรงหน้านะครับ ยางรอเบิ่งครับมันหกครับคลองมันหกหลายครับ ชมครับผม หญ้ากันย้ายหญ้าหลายคัก <laughs> หญ้าหลายคักผมพี่น้อง นะครับบรรยากาศนะครับบ่ายสามนะครับประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ครับผม นะครับมาครับลูกหลานครับผมเด็กน้อยนะครับ มาเบิ่งวิธีการใส่เบ็ดใส่หยังนำครับ เลือกครับต้องเลือกหม่องใส่ครับผมหาทำเลหม่องใส่ดีๆครับ หาทำเลที่เหมาะนะครับผมมันลงยากครับ บางเทื่อก็หญ้าหลายครับบ่กล้าหมุนเข้าไปนะครับผม ต้องหาหม่องที่มันลงง่ายๆแหน่นะครับผม เราจะได้ใส่เบ็ดง่ายๆนะครับเราต้องระมัดระวังนำครับ เพราะฝนตกเมื่อคืนนี่ดินมันมื่นนะครับเวลาเราย่างลงเลาะคลองครับ มันๆครับมันๆจวดๆ ครับผมโอเค